ไปครับ เช้าแล้วเดี๋ยวเราไปหาปลาช่อนเหมือนเดิม วันนี้ เดี๋ยวเราไปรับนักก้อกัน วันนี้เรามีดารารับเชิญมาด้วยเดี๋ยวนักก้อ เดี๋ยวจะพานักก้อออกแถวบ้าน เดี๋ยวนัดกันไปแล้วล่ะที่ ระหว่างทางเดี๋ยวกำลังจะออกจากบ้านไป เดี๋ยวไปหานักก้อกันโอเคครับผมฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะ นี่ครับ วันนี้จะพานักก้อไปทัวร์ครับ หลังจากที่เขา เซียนมานาน
ว่าจะล้างมือมาแล้วโถเอ้ย
นี่เขามาที่ไรเขาเป็นแบบ
อดไม่ได้ตะบะแตก
เป็นพี่ที่ดีมากเลยมาให้เขาก็จะมีแบบเนี่ยครับชุด gift set มาให้ เนี่ยครับดูเอาแล้วกันครับชุด gift set เหยื่อของอะไรก็ดูเอา ไม่ต้องพูด เนี่ย
เฮ้ยมีหนอนตัวมาละ
วันนี้เรา เดี๋ยว เข้าไปข้างในดีกว่า
ดาวไถไม่น่าขึ้นตอนเช้านะ
อ้าว ใช่เหรอดาวถ่ายขึ้นตอนเช้าเนี่ย
ดาวไถขึ้นตอนเช้าได้ไงไม่รู้
โอเคเดี๋ยวติดตามผลงาน ชมผลงานกันถ้ามีนะ เอาไปให้เย็นรถเป็นไง โอเคครับผมไป โอ้ยว่าน่ากัดเลย ไม่มีนะพี่มีนะ
มาแล้ว
พี่ลากช้าไป
ให้กูล่างไงวะ
ให้มัน แบบ
รอบกูเร็วเด้อ
เรียบร้อย ให้ตัวเล็กว่ะ ฮะใช่ตัวเล็กว่ะ ไม่ใช่ตัวเล็กอ่ะ
มีตัวเดียว หมดแล้วแจกเขาหมด โดยเฉพาะมึงเนี่ย
โอ้
กลับมาดีก็สองตัวสองตัว
สองตัวเอง
สองตัวเอง
หมายแรกก่อนเลยนะเดี๋ยวเราตีขึ้นฝั่งลากลงมา เป็นนี่ครับกำลังลอกใหม่นะแมคโครอยู่นี่ ข้างโน้นนะตรงนี้เลยเดี๋ยวลองดู เรามาเช้าเรามีโอกาส ไอ้นี่ไงปลากระเดิดยาง อ้าว มันนี่ไงมันขอเลยเราเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นเด็กไง เฮ้ยมันตี แลกกับหมายมัน โดนแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกเดี๋ยวย้ำมันแล้วใหญ่ด้วยดิ โอ้โห ยกไปเลยครับ บอกแล้วย้ำโดนต้องมี โอ้โห มาแล้วครับแต้มแรก บอกแล้วนะย้ำมันต้องมี เดี๋ยวเอาขออนุญาตเอา gripper ก่อนครับตัวใหญ่เดี๋ยวมันสะบัด
ว่าได้แล้ว
เล่นแล้วครับ บอกแล้วนะก็เป็นไง
โอ้ยเนี่ย เหยียบโลเลยจ้า
เป็นไงนะก็ โอ้โห นี่ ปลาช่อนคลองกำลังลอกตีอยู่พักใหญ่เลยผมมั่นใจว่าไงตรงนี้มันต้องมุมนี้มันต้องมีแน่ โอ้ดูมันออกมากัดไง พลังใบค่ายใบเทพ สีเขียวเหมือนเดิมนะ รายละเอียดสินค้าก็มีอยู่ในที่ผมแชร์นะในเพจเขาลงรายละเอียดไว้แล้วสนใจก็ คลิกเข้าไปดูได้เลย นี่ไง แมคโครกำลังลอกเลยตีตามตูดแมคโครเลย บันเทิงแน่ครับเช้านี้โอเคแล้วก็อยู่นู้น เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อนะนี่พลังใบค่ายประเทศสีเขียวฝากไว้ด้วยโอเคครับ ดันโลไปเลยเช้านี้
ทันแล้วมั้งไอ้เหี้ยเนี่ย เรียกนะ มากล้องเรียก ขึ้นฝั่งขนาดนี้ถ้าเป็นบางวัดนี่กัดแล้ว อันนี้ปลาจะปลานี่ขึ้น ปลากาย
เอาปลาช่อนก่อนเถอะท่าน
กายเลยเราเล่นของสูตร เนี่ยต้องหมั่นไส้เหยื่อกูมั่ง
ไม่รู้อะ ผมสู้ยันแบตกล้องหมดอะ
ถ้ามันติดมันก็จะแตะติดง่ายๆ
โอ้โหสวยจัด เราเป็นเล่นมันมีพี่ต้องตีย้ำหน่อย
ถ้ามีตัวไม่ต้องย้ำก็กัดแล้ว
เพราะว่าถ้าไม่กัดคือว่า ไม่มีตัว
ดูตีขนาดนี้มันมี เนี่ยลงชะโดไม่มีเลย หายนี้ไม่มีชะโดมั้ง เตรียมเบ็ดมาพร้อม
มีแต่มันไม่บอกเราว่ามี เรียบร้อย
เหี้ย